เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี 02 ครับสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เปิดมาที่ 55,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ครับเครื่องดีเกียร์ auto แอร์เย็น มีแอร์แบ็กนะครับ2ลูกเบาะปรับไฟฟ้าช่วงล่างได้เดินทางไกลสบาย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ภาษีเมษา66นะครับ ภาษีขาดก็สามารถต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา มีประกันชั้น3ครับถึงกันยา66รถบ้านครับเจ้าของขายเองพร้อมโอนพิกัดดูรถอยู่สำโรง สนใจติดต่อเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ ได้ไม่คาดกันโทรนัดหมายกันก่อน เครื่อง vtec เกียร์ auto น้ำมันล้วนราคาเปิดมาที่ 55,000 บาทนะครับ ราคาสมเหตุสมผลครับรถพร้อมใช้งาน เบาะไม่ขาดครับอาจจะมียับมีลายงาบ้างตามรูปนี้เลย เบาะปรับไฟฟ้าครับ คู่หน้า เล่มเอกสารครบสนใจใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ